สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของช่อง YouTube ของตังสิรวิชญ์นะครับ เราเพิ่งเต้ยลาเสร็จแล้ว วันนี้อยู่ที่ กระนวนนะครับ ขอนแก่น เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าวิถีชีวิตของหมอลำตอนอาบน้ำเป็นยังไง หลังจากลงเวทีแล้ว เห็นเบื้องหน้าข้างบนแบบว่าบนเวทีสวยงามมาก จะให้ดูเบื้องหลังนะครับว่า ตอนลงเวทีมาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันที่วัดนะครับ เรากำลังเดินเข้าวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเป็นห้องน้ำเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าการอาบน้ำของหมอลำเป็นยังไง อันนี้เป็นวัดป่านะครับ ไม่ค่อยมีคนก็จะแบบเงียบนิดหน่อย แต่ว่ามีรถแห่เหมือนเปิดทำบุญหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ บรรยากาศดีมาก ร่มเย็นมากครับ
ฮะ
ไม่รู้ อาบน้ำยัง
อาบแล้วค่ะ กุหลาบดำเพชรบ้านแพงผู้งามกระดอเนาะมาอยู่กับลูกสาว
<laughs>
ไปขอกาแฟน้ำยาเถ่ากินก่อนเด้อ
ฟอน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  เออ เออ นี่อ่ะ นี่ ได้ยั่วมาก เนี่ย นี่ นี่นู่นนู่นเนี่ย เออ เออ ยั่วมากแม่ เลิศเลิศเลิศ
ปูสิว่าทอดกระถิน
<laughs>
พ่อละแกขายลอตเตอรี่
เอาเหรอ เอาเร็วแม่ฟ้อนกับพ่อเร็ว
อาจจะไปบละ
จะสื่อยังแล้ว
ๆอ่าอ่าอะไรแม่
หมูฮับเปิดนี่วันที่ยี่สิบสี่
หมื่น
ซื้อ
สองสี่ว่ะ
เออ เห็นบอกมันออกเอาอยู่บอร์ดกับอันนั้นมือที่ว่าหมูฮับเปิดวงมือมันบอกอันนั้นเท่าไรก่อนมึงสิบห้าอายุละสามแปดเห็นบอก
อืม มีบ่พ่อสองสี่
ตังซื้อเร็ว
สองสี่บ่ได้ละ
หมด
ๆเห็นบอล่ะ
มีแต่สี่สองสี่สองบ่คนเอาเลยเอาสี่สองเดี๋ยวตัวกลับ
แล้ว
เห็นไหมมันออกมันออกจริงๆนะตัง
สองสี่อยากได้สองสี่เอาความมันออกหนึ่งห้าเนาะ
ใช่ ออกหนึ่งห้ากับสามแปดยูบอร์ดฉันซื้อสามเจ็ดน่ะฉันนึกว่าแกอายุสามสิบเจ็ดจริงๆซื้อตัวเดียวห้าสิบบาทไม่เธอบอกกราฟพ่อเมา
อืม อีนั่น เรื่องเลขแล้วปะเนี่ย
ฉันซื้อห้าสิบคูณห้าสิบอ่ะ
งวดที่แล้วพอซื้อแปดสามตัวเดียวบ่กลับ
นั่นเห็นบอก
แปดใบแล้วก็ลอยพูดลอยใต้ดินบ่กลับโอ้ออกมา
โอ้แต่เสียดายเนาะสู
ที่เขาบ่ได้
อ้วนซื้อแน่
ซื้ออย่างนะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แน่
มันจะไปได้ละ
สี่สองสองสี่แหม่
มาที่สองมาละ
เขาจะเปิดวงมืออื่นนี่แหม่โอ้มือนี่นี่แหม่แม่นบอ
อืม แมน
ยี่สิบสี่นี่เอางวดว่าหันมันยังออกสิบห้าน่ะ
มือเอิญเว้ยมือมือยี่สิบสี่มือเอิญ
เออ
เออยี่สิบสี่
ก็พวกหนูอันเปิดมันไม่ได้เปิดมันก็ออกอายุบอดนำ
เออ
อายุบอดน่ะสามสิบแปด
ค่อยเอาเอา
กับวันที่สิบห้าหนูพ่อไปเรียนวังหันแม่นบอฝนตกบ่ได้เรียนน่ะมันออกน่ะซื้อ
เดี๋ยวไปพระเวทสอง
เร็วๆ ที่ว่าบ้านคุณพ่อ
น้ำไม่ไหลน่ะ ยศลิน น้ำไม่ไหล
ก็ไม่ไหล
เออ
ทำไม
ก็บอก มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า อันนี้มาก
ทำไมก็ปกติปะ
เออ
กูชินแล้ว
ชินปะ
<laughs> ชินแล้ว
น้องชินปะ ดูพี่น้องลำบากแห้ง
น้ำไม่ไหล
ชีวิตหมอลำเนาะ
มีการบอซิน
เออใช่ไหม
หิวข้าวมากเลยอ่ะพอดีได้ไปกินข้าวบ้านแม่
ดูพี่น้องแบบลำบากมาก น้ำดูได้แบบบ้านคุณแม่นะครับตรงนี้บอกคุณแม่อาบน้ำ นี่นะครับทุกคน น้ำวัดไม่มีนะครับได้แบบบ้านอยู่ครับหมอลำกองเรียบร้อย
นี่ร้านเขาร้านยังบ่เฮือ
อือ
ส้มส้ม
มา
ส้ม
ไปกินหมานะครับ
นั่งกินเอาอยู่
อาบน้ำยัง
อาบแล้วครับ
อาบตรงไหน
ตรงเอาดอ
นี่หรอ บ้านแม่หรอ กอฟอาบน้ำยังกอฟ
อาบแล้ว
เป็นไงบ้าง
ยืนอาบ
หนาวบอ
มันก็ยังหนาวเจ็บคออยู่
อืม นี่เปิดวงแล้ว นี่เป็นบรรยากาศนะครับ น้องไบเออร์อาบน้ำยัง
นี่ว่าอะไรสดถั่ว
ไม่ได้ไลฟ์
เก่งฉันแล้ว
เอาดีๆ
YouTube ครับ ช่องตังศิลวิทย์
เขาไปติดตามกันนะ
น้ำยังไม่อาบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาบน้ำหรือยัง
สวัสดีอ่านแล้วค่ะสวัสดีเอฟ
กำลังเช็ดหน้าค่ะ
ซีพระเอกตังนะคะ
ซันเดียวแบบไหนนี่
จ้ามาที่สระอรุโนดาตค่ะ
<laughs> ตรงไหน
ตรงเดินไปไกลมากตรงนู้นนะตรงกระท่อม
วัดน้ำไม่ไหลใช่ไหม ก็เลยมานี่
วันนี้น้ำวัดเอ่อโรงเรียนไม่ไหลนะคะ
สัมภาษณ์เร็ว
เราก็ต้องมาพึ่ง
อากาศดีไหมวันนี้
อากาศดีมากค่ะ เย็นสบายมากเลยค่ะ
ก็เลยได้มาอาบบ้านแม่
งานนำเข้ามา
แล้วเต้ยลาก็สั่นงอกๆเพราะว่ามันหนาวมาก
ลำบากไหม
ลำบากค่ะ
อุ้ยได้สีชมพูบานเย็นมาแรงมา ตอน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 
ตอนเย็นเปิดวงเนาะ
ตอนนั้นนี่ไหมตอนออก
พี่เมนชวนคนหน่อยเร็ว
เสิร์ฟไหม
พี่เมน
จ้า
เปิดวง เชิญชวนหน่อย
นี่ฉันก็บอกว่าเป็น
อ๋อ
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะ แฟนคลับพระเอกตังนะคะ มือมือนี้นะคะยี่สิบสี่ตุลาคมนะคะ วันเปิดวงของสาวน้อยเพชรบันแพง
รอบ
กับเมียนมือนี้ละจ้า
สรุปว่าเขาได้ก่อนเยี่ยวนั่นฉากเดียว
เดี๋ยว
เชิญชวนหน่อย
มาพากันมาเบิ่งหลายๆเด้อค่ะพี่น้องอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหยังเกิดขึ้น
จุดตา พี่น้องอย่าพลาดอย่าลืมนะจ๊ะเด้ อ มือเลี้ยงนี่ค่ะ
หัวค่ำนี่แหละค่ะสิรู้กันว่าอิหยังสิเปลี่ยนแปลง
สนามกลางสนามกีฬากลางบ้านแพงนะคะ
มาเตยเสดิร์ดค่ะล้ำ
โอ้ย
เจอเจอเลย
ก็เลย
จะ
อย่างนี้
บอกส่วน
เจอเลย
เจอ
กันอยู่ห้อง
ค่ะ
เจอกับน้องไบเออร์แล้วก็น้องมินได้เลย
ก็ได้ เจอได้เลยนะคะ
ไป ไปแล้วค่ะบ๊ายบายฝากติดตามช่องของตาสิวิทย์ด้วยนะคะ
ต้อนรับเข้าสู่บาร์นะ ต้อนรับ ต้อนรับสู่ บาร์นางเอกมีนนะคะคืนนี้
เหล้าขาวน้ำแดง
ไปครับพี่น้องกลับ กลับกัน ไป กับรถบัส กอล์ฟ มาอาบน้ำบ้านแม่ใช่ไหม ไหน บอกซีเป็นไงบ้าง
หนาว
หนาว
น้ำเย็นมาก
น้องแบ๊ก น้องแบ๊ก นี่ครับ เป็นทุ่งนาไหมพี่น้อง เป็น เป็นอู้อันนี้อันนี้นี่กอล์ฟสวรสใช่ไหม ปักยังนี่ ปักกระทกโลก เออรถแถว นี่ครับ เรากำลังเดินกลับกัน พี่น้องดู แบบชีวิตหมอลำลำบากมาก อยู่บนเวทีสวยงาม ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชอบ แต่เบื้องหลังก็จะลำบากนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นแบบการเดินกลับไปที่รถบัสของเรา ก็ไกลอยู่เกือบโลเลยก็ว่าได้นะครับ แบบไกลมาก แต่ตังก็อาบแล้วเรียบร้อยนะครับ เสียงก็จะหอบๆหน่อย กอล์ฟจากนี้ไปรถบัสประมาณประมาณถึงโลไหม หนึ่งกิโล อันนี้ก็ในวัดนะครับ วัดป่า แต่ว่าน้ำไม่ไหลเราก็เลยได้ไปอาบบ้านแม่
ขึ้นรถบัสนะคะ
<laughs> อะไรนะครับพี่ ขออีกรอบหนึ่ง สำหรับการอาบน้ำหมอลำวันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้บนรถบัสเรียบร้อยแล้วนะครับ พูดดังมากไม่ได้เพราะว่าคนอื่นเขามันเริ่มหลับเริ่มพักผ่อนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางต่อไปอีกงานนะครับ ชีวิตหมอลำนะครับ ก็ บนเวทีก็สวยงามอย่างที่ทุกคนเห็น แต่ว่าเบื้องหลังก็เนี่ยแหละครับ ถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขมากๆเลยครับ เป็นงานที่รักแล้วก็ชอบ ใจรักมากครับงานนี้ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่อง YouTube ของตังด้วยนะครับ ตังสิรวิชญ์นะครับ พิมพ์ใน YouTube คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ถ้าผิดพลาดการใดตังก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นมือใหม่ครับ ยังไม่เก่ง มีอะไรติชมแล้วก็แนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวตังจะมีคลิปใหม่ๆแบบว่ารวมเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแต่ละวันของตังเองแล้วก็ของเพื่อนๆหมอลำทุกคนให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย Good night ครับ